ตอนนี้เราอยู่ในสายกับดรจักรพันธ์ชูเพชรนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์จักรครับ
สวัสดีครับคุณเอรุคุณวีแล้วก็ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับ
อาจารย์ครับถ้าเกิดฟังดูเหมือนตัวเลขน่าจะค่อนข้างนิ่งแล้วทั้งในส่วนของ อะไรฮะสำนักงานหลักประกันสังคม แล้วก็ตัวเลขของ เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดูจากทั้งสองข้อมูลเบื้องต้นที่ทางประชาชนให้ข้อมูลมา
ครับ
ทางกระทรวงแรงงานคาดการไว้มากน้อยแค่ไหนครับของจำนวนของผู้ที่จะว่างงานหลังจากโควิดนี้ผ่านไปครับอาจารย์
ผมขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดความสับสนก็คือว่า
ครับ อืมอืม
ว่างงานเนี่ยมันจะมีอยู่สองลักษณะใหญ่ๆก็คือ กรณีว่างงานที่แบบหยุดงานไปเลยหมายความว่า สถานประกอบการปิดงานไปเลยหรือว่าไม่สามารถกลับมาทำงานเองได้เลยอันนี้เป็นว่างงานแบบหนึ่งนะครับ
อืม
แต่อีกแบบหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆในช่วงนี้ก็คือกรณีที่ว่างงานจากเหตุสุดวิสัยนะครับก็คือเป็นการว่างงานชั่วคราวนะฮะ
อ่าฮะครับ
ที่ที่เกิดจากกรณีที่รัฐสั่งปิดนะฮะหรือกรณีที่ผู้ประกอบการไปไม่ไหวก็ขอปิดชั่วคราวนะฮะอันนี้ต้องเป็นสองกลุ่มกันนะครับ
อือฮึ ครับ
ที่ทางประกันสังคม ได้มีมาตรการออกไปเยียวยานะครับตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เราได้ยินข่าวกันบ่อยๆเลยอันนั้นเป็นการเยียวยาในกรณีหยุดงานหรือว่างงานชั่วคราวอันเกิดจากเหตุสุดวิสัย
เท่านั้นใช่ไหมครับ ค่ะครับครับ
ครับ ฮะอันนั้นที่อันคืออยู่ที่ณวันนี้ก็ยื่นเข้ามาที่ประมาณ
อือฮึ
หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น กว่าคนแล้วครับนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มีนาถึงสิบสามมิถุนายนเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ยื่นมาแล้วประมาณ หนึ่งล้านหกแสน คน
ครับ
เราจ่ายไปแล้วที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คนครับ
ครับ
ก็คิดไปเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทนะครับ หนึ่งหมื่น กว่าล้านนะครับนะฮะตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการดำเนินการในการพิจารณาสำหรับ
ครับ
ผู้ที่ยื่นเข้ามาขอเยียวยา ชั่วคราวนะครับกรณีเหตุสุดวิสัยเนี่ยอยู่ที่อยู่ช่วงการดำเนินงานอยู่ที่
ครับ
สี่หมื่นเก้าร้อย กว่าคนนะครับซึ่งสี่หมื่น
อืม
กว่าคนเนี่ยเป็นการยื่นเข้ามาใหม่ในยื่นเข้ามาเมื่อวันที่สิบสามเนี่ยนะครับ สองหมื่น
ครับ
คนนะฮะก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับอันนี้คือกลุ่มกลุ่มที่เดี๋ยวไม่นานเนี่ยครับตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายละรัฐบาลเองก็
อืมโอ้
ยกเลิกพรกที่เป็น
เคอร์ฟิว
ไม่ใช่ยกเลิกพรกสิยกเลิกเคอร์ฟิวนะครับ
อ่าเรียกว่าเคอร์ฟิว อ่าครับอาจารย์
ก็ทำให้กิจการหลายๆอย่างเริ่มกลับมาทำงานคนกลุ่มนี้ก็จะกลับเข้าไปทำงานได้ก็จะ
อืม อืม
หมดความเป็นผู้ว่างงานชั่วคราวนะครับกลุ่มนี้นะครับ
อ่า ก็ประมาณล้านเกือบสองล้านล้านกว่าคนนะอาจารย์นะล้านหกประมาณนี้นะครับอือฮึ
ทีนี้เยอะ ครับ ครับ ประมาณล้านหกจริงๆแล้วเนี่ยทางกระทรวงแรงงานเราเคยประเมินไว้ว่าที่ประมาณสามล้านคน นะครับเราตอบคิดไว้ตอนแรกเลยเนี่ยประมาณสามล้านคนแต่ตัวเลขก็ครับ
คือประเภทที่ ที่ธุรกิจหยุดชั่วคราวแล้วมาตรงนี้แหละฮะสามล้านคนนี่แหละครับอาจารย์
ครับเราตั้งเราคิดไว้ตอนแรกประมาณการไว้เท่านั้นครับ
อืมอืมอืม อ๋อประมาณการครับผมครับ
แต่ว่าต้องเข้าใจตรงนี้ครับว่า ตัวเลขก็ยังไม่นิ่งนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้ากลับไปดูในคำประกาศของกระทรวงแรงงานว่าการว่างงานชั่วคราวที่สามารถรับเงินเยียวยา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องเป็นการเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งมีนาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนั่นแสดงว่ามันยังไม่ยังไม่ครบอะฮะ
อ๋อ โอเค อืมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังสามารถยื่นได้อีกเพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถตอบได้ว่าตัวเลขน่าจะหยุดนิ่งอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนหรือเท่าไหร่เรายังตอบไม่ได้
อืม เท่าที่ไหน ครับ ครับอืมอืม
นะครับ นะฮะเพราะว่าเกิดช่วงนี้เกิดสมมติว่าระบาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือจะเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยแล้วสถานประกอบการไปไม่ไหวก็หยุดชั่วคราวอีกเขาก็ยังทำได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
อ๋อ อืม ครับอ่า
นะครับประเด็นที่สองครับขออนุญาตตรงนี้ครับว่า
อืม
ถึงแม้จะถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมแล้วก็ยังตอบไม่ได้อีกว่าตัวเลขนิ่งแล้วหรือยังเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะแม้ว่าจะบอกว่าหยุดงานชั่วคราวเกิดขึ้นหนึ่งมีนาถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมแต่ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับเราจึงขยายสิทธิ์หมายความว่าไงครับหมายความว่าให้มีสิทธิ์ยื่นขอการเยียวยาเนี่ยสองปีนับแต่วันเกิดสิทธิ์
ครับ
นั่นหมายความว่าเขาเกิดสิทธิ์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีหกสามเขาอาจจะยังไม่ยื่นนะครับ
อือฮึ ก็ไปอีกสองปีก็ยังได้
อาจจะไปยื่นปีอีกที่สองปีอ่ะใช่ฮะใช่ใช่
หกสี่หกห้าก็ยังมีความเป็นไปได้ครับ
ใช่ครับเพราะนั้นตัวเลขอาจจะมีการไหลเลื่อนไปบ้างนะครับอันนี้อธิบายตรงนี้จะได้เข้าใจตรงกันว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขของกระทรวงแรงงานดูเหมือนทำไมไม่นิ่งสักทีนะครับเพราะว่า
อืม อือฮึ อือฮึ ครับ อืมอืม
เราไม่ได้กำหนดว่าเท่านี้บาทแล้วให้เท่านี้ในเวลาเท่านี้มันขึ้นอยู่กับว่า
ครับ
สถานประกอบการเป็นอย่างไรสมมติเขาปิดไปแล้วเมื่อมีนาคมแล้วเขาเปิดตอนนี้ตอนนี้คลี่คลายและสถานการณ์คลี่คลายเปิดมาปั๊บผ่านไปสิบห้าวันไม่ไหวก็ปิดอีก
อืม
ก็กลับมารับสิทธิ์ตรงนี้ได้อีกครับ
อืม
ครับ
ก็แสดงว่าเราเรายังไม่ได้รู้สึกผ่านให้มันผ่านไปจากกรอบเวลาแต่ยังดูว่าสถานการณ์ของผู้ประกอบการเองหรือว่าคนที่กลุ่มพี่น้องแรงงานเองเนี่ยจะกลับเข้าไปทำงานได้จริงๆหรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์ก็ยังดูภาพกว้างๆออกไปถึงอีกสองปีถ้าเกิดว่ามันยังมีความเลื่อนไหลหรือว่าผลกระทบมันยังค้างคากันอยู่เนี่ยทางส่งกระทรวงแรงงานก็พร้อมหรือว่าทางประกันสังคมพร้อมที่จะเข้าไปเยียวยาในกลุ่มนี้อยู่
นะ ใช่ครับ ถูกต้อง
นะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่า ทีนี้ครับ
ส่วนในกลุ่มที่สองครับขออนุญาตครับกลุ่มที่สองที่เมื่อกี้พูดไปกลุ่มแรกเมื่อกี้คือเป็นการว่างงานชั่วคราวจากเหตุสุดวิสัย
อ่าอ่า ครับ
แต่คำถามก็คือว่าแล้วที่โรงงานปิดเลยล่ะปิดจริงๆล่ะแล้วลาออกล่ะอะไรแบบนี้นะครับที่เป็นการว่างงานจริงๆนะครับ
อ่า ครับครับ
จากข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยปกติแล้วในทุกๆปีเนี่ยนะครับนะครับตั้งแต่ปีหกสองเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็มีการคาดการณ์ประมาณการว่าจะมีผู้ที่ว่างงานโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณล้านกว่าคนนะครับนะฮะโดยประมาณนะครับถึงถึงลาออกบ้างหรือว่ามีการเลิกจ้างหรือกรณีที่หมดสัญญาอะไรเนี่ยครับ
อืม ครับ ครับ
แต่ข้อมูลปีหกสามนี่นะครับตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ยนะครับ
อืม
มีผู้ที่มายื่นขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเกิดจากเหตุลาออกหมดสัญญาหรือถูกเลิกจ้างอะไรก็ตามเนี่ยนะครับสามเดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขอยู่ที่ประมาณสักหกถึง
อือฮึ อือฮึ
แปดหมื่น คนต่อเดือน
อืมอืมอืม
นะครับมีตัวเลขขยับขึ้นมาเห็นอย่างอย่างแตกต่างเลยก็คือเมื่อเดือนเมษาพฤษภา
ครับ
นะครับที่ขึ้นมาถึงหลักแสนนะครับนะฮะเมื่อเดือนพฤษภานี่ตัวเลขขึ้นมาประมาณ
ครับ
สองแสน คนนะครับ
อ่าก็เป็นผลกระทบจากโควิดก็ทำให้ตัวเลขของผู้ว่างงานก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะอาจารย์
นะฮะ ครับอันนี้อันนี้น่าจะมีมีส่วนหนึ่งเลยแหละครับนะฮะที่ที่น่าจะเกิดจากเรื่องของโควิดเนี่ยครับ
ครับอ่า ครับ
นี่นี่คือภาพภาพกว้างๆของสองกลุ่มของ
อืม
ผู้ใช้แรงงานที่รับผลกระทบครับ
ครับถ้าเกิดฟังดูจากตัวเลขของอาจารย์นี่น่าจะถ้าเกิดว่าเอาตรงนี้มันก็จะเฉียดเฉียดห้าแสนน่าจะเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
อืม
จริงๆแต่ว่าแต่อย่าลืมนะครับว่า กรณีของว่างงานชั่วคราวเนี่ยคือจริงๆเขาถ้าแค่ชั่วคราวเดี๋ยวก็กลับก็ไปทำงาน
อืม เดี๋ยวก็กลับไปอ่าอ่าครับอ่าฉัน
ใช่ครับใช่ฮะแต่ว่ากลุ่มที่ว่างงานจากการลาออกจากการหมดสัญญาที่มาขอประโยชน์ทดแทนจากการว่างงานอันเนี้ย
ครับ
เป็นการว่างงานเรียกว่าว่างงานอย่างอย่างอย่าง
อ่าถาวร
อย่าง ตรงเลยฮะตรงๆเลยครับ
ก็ชัดเจนแล้วกันอย่าใช้คำว่าถาวรเป็นการว่างงานแบบชัดเจนนะฮะหกหกถึงแปดหมื่นจากสามเดือนแรกของปีที่ผ่านมานะฮะอาจารย์ก็จะอยู่สักสองแสนนิดๆอ๋อบวกถึงห้าเดือนเลยใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับ ห้าเดือนครับเราบวกมาถึงห้าเดือนแต่มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเลยครับใช่ครับ
อ่าเอาสวิงสวิงหน่อยก็จะอยู่ประมาณสักสามแสนนะครับอาจารย์ถ้าเกิดว่าดูจากตัวเลขตัวนี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
มีมีแผนทางรัฐบาลหรือว่าทางกระทรวงอื่นๆได้เข้ามาคุยเราได้มีการคุยกันแบบบูรณาการกับกระทรวงอื่นไหมครับว่ามันจะ ลดทอนหรือว่าส่งเสริมให้แรงงานหรือพัฒนาฝีมือแรงงานออกไปในตลาดอื่นๆยังไงได้บ้างไหมครับอาจารย์
จริงๆแล้วนะทางกระทรวงแรงงานเองเนี่ยมองเรื่องนี้ตั้งแต่ในช่วงที่เกิดวิกฤต โควิดที่เริ่มต้นเลยนะครับเพราะเรามองว่า
ครับ
ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่งมากน้อยแค่ไหนนานแค่ไหนสุดท้ายเนี่ยนะครับผลกระทบจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆเพราะฉะนั้นการเตรียมตำแหน่งงานไว้รองรับสำหรับผู้ที่ว่างงาน
อืม
หรือการพัฒนาศักยภาพของแรงงานที่ที่ว่างงานรวมทั้งการป้อนแรงงานใหม่เข้าไปสู่ตลาดแรงงานตลาดแรงงานเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องที่กระทรวงแรงงานต้องให้ความสำคัญมาก
ครับ
ซึ่งเราเองเนี่ยก็ทำงานร่วมกับหลายกระทรวงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงพมนะครับทางกระทรวงอวคือทางอุดมศึกษาหรือทางกระทรวงศึกษาเนี่ยครับพวกดูอาชีวะพวกเทคนิคเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เราก็มองภาพร่วมกันนะครับนะจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยการว่างงานเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีหกสองถึงปีหกสามเนี่ย มีการบริการ จัดหางานให้กับ แรงงานที่ต้องการงานเนี่ยเราบรรจุงานเข้าไปได้ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คน
อือฮึ
นะครับพูดง่ายๆก็คือณเวลานี้กระทรวงแรงงานเนี่ย ภาพของกระทรวงแรงงานคือเป็นคนกลาง
ครับ
อยู่ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง
อือฮึ
เมื่อนายจ้างต้องการตำแหน่งอะไรก็จะมาบอกกับเราต้องการคนมีทักษะอะไร skill อะไร
อ๋ออืมอืม ครับ
เราก็หาลูกจ้าง
ครับ
หาแรงงานให้ตรงกับที่นายจ้างต้องการ
ฮะ ครับ
หากลูกจ้างนั้นหรือแรงงานนั้น skill ยังไม่ได้เราก็ส่งไปฝึกอบรมที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งเรามีอยู่ในทุกจังหวัด
อืม
เพื่อจะพัฒนา skill เขาให้ตรงกับความต้องการของนายจ้างครับ
อืมก็ถือว่าเป็นตัวกลางมีแผนในการเป็นตัวกลางอย่างชัดเจนไว้ก่อนตรงนี้นะเบื้องต้นนะครับอาจารย์
ครับ ครับครับ
อืม ในส่วนอื่นล่ะฮะมีมีโอกาสไหมเพราะว่าถ้าเกิดผมฟังดูเนี่ยตัวเลขจากแรงงานต่างประเทศที่เราเคยส่งผมใช้คำนี้ได้ไหมฮะอาจารย์ส่งออกแรงงานออกไปเนี่ย
ครับ
ก็ดูเหมือนก็จะมีผลกระทบเหมือนกันแล้วก็อาจจะกลับมา ก็กลับมาที่ประเทศมาตั้งหลักกันอยู่ตรงนี้เราจะมีแผนรองรับด้วยไหมฮะ
ผมผมแบ่งออกเป็นสองกรณีกรณีแรกเลยก็คือว่าคนไทยที่เตรียมจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งปีนี้ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยมีเป้าหมายที่จะส่งแรงงานของเราออกไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยหนึ่งแสนคน
อืม อือฮึอือฮึ
นะครับ เราส่งไปแล้วประมาณสัก สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าคนนะครับเราเหลืออีกประมาณสัก
ครับ
ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยเราก็มีการชะลอไว้ละ เหตุผลที่ชะลอเพราะแน่นอนครับสถานการณ์โควิดยังไม่ปลอดภัยพอที่เราจะส่งแรงงานเราไปอยู่ในประเทศนั้นๆได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอชะลอตรงนี้ไปก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วเนี่ยก็จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับทั้งเกาหลีใต้ทั้งญี่ปุ่นนะครับทั้งไต้หวัน
อือฮึ ครับ อืม
อิสราเอลหรือประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับ
ครับ
นี่คือกรณีการการส่งออก
ครับ
นะครับ
ครับ
กรณีที่ต่อมาก็คือกรณีแรงงานเราที่ไปอยู่ต่างประเทศนะครับ
อือฮึ
ที่เดินทางกลับมาเนี่ยนะครับนะฮะบางทีก็หมดสัญญาจ้างบ้างหรือว่าจากเหตุโควิดก็ตามเถอะกลับมาเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ ครับ
ทางกระทรวงแรงงานเองเนี่ยก็จะเข้าไปดูแลนะครับโดยเฉพาะ เรื่องของการไปพัฒนาเรื่องทักษะฝีมือนะครับเพราะผู้ที่ไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเขาจะได้
อืม
skill ได้ทักษะหลายๆอย่างเข้ามา
ครับ
เราก็จะมาพัฒนาครับให้มันสอดคล้องกับตลาดแรงงานในเมืองไทยเพราะว่า
อืม
จะมีสองคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยเวลาที่เข้าไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยกลับมาแล้วเนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆ
อืม ครับ
กลุ่มหนึ่งคือไม่ไปอีกแล้วนะก็กลับมาทำอาชีพอยู่ในเมืองไทย
อ่าอ่าอ่า
แต่กลุ่มใหญ่ท่านเชื่อไหมครับกลุ่มใหญ่เนี่ยต้องการเดินทางกลับไปอีกรอบครับ
ครับ อ๋อ
นะฮะ
ก็แสดงว่าทางตตลาดแรงงานในต่างประเทศก็น่าจะยังรองรับของเรายังมีอยู่อย่างนั้น
โดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะกลับไปอีกรอบ โอ้ตลาดต้องยอมรับครับว่าตลาดแรงงานที่ต่างประเทศของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
แรงงานไทยเนี่ยเป็นที่ต้องการของต่างชาติมากนะครับโดยเฉพาะ
อืม
ในประเทศที่อย่างอย่างกรณีที่อุตสาหกรรมเนี่ยฮะเราก็ถือว่าอย่างญี่ปุ่นเองก็ยังต้องการอยู่เกาหลีใต้ก็ต้องการอยู่แต่ถ้าเป็นแรงงานด้านการเกษตรเนี่ยนะฮะที่อิสราเอลนี่ถือว่าเราเป็น
ครับ
number one เลยนะครับเรื่องของการเกษตรนะครับ
ครับ ครับ อาจารย์พอมันมีความเลื่อนไหลของหรือความเปลี่ยนแปลงอย่างด้วยความรวดเร็วเองเนี่ยองค์การหรือว่าหน่วยงานที่ต้องพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยจะต้องปรับตัวไปเพื่อให้รองรับกับความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วอย่างนี้ด้วยไหมฮะเพราะว่าอย่างเรื่องของ skill ของการใช้โซเชียลมีเดียก็ดีหรือว่าการใช้เทคโนโลยีที่มันขยับขึ้นไปอะฮะอาจารย์
อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยณวันนี้ปรับเปลี่ยนเลยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วหลายท่านอาจจะ อาจจะไปจำภาพเดิมๆของของพัฒนาฝีมือแรงงานที่เกิดขึ้นคือพัฒนาทักษะทั่วๆไปแต่วันนี้ท่านทราบไหมครับว่าสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานของเราเนี่ยฝึก
อืมอืม ครับ
คนทำหุ่นยนต์ครับ เอ ไอ ทำ ไอ โอ ที นะครับ
อ่า
แล้วฝึกการบังคับโดรนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกอบรมในลักษณะในลักษณะของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย
อ่า
เราจะมีตั้งแต่คนที่ทำงานประเภทที่ใช้ skill อย่างเดียวที่ไม่ต้องมี knowledge นะฮะอาจจะเป็นเรื่องเย็บปักถักร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจนกระทั่งไปถึงเรื่องลักษณะถึง
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
high เทคโนโลยีเลยนะครับเรามีหลากหลายมากในหลายหลักสูตรนะครับ
อืม อ
ก็เราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าผู้ใช้แรงงานของเราที่จะออกไปมาอบรมกับเราเนี่ยจะมีอยู่ประเภทหนึ่งคือ
ื ม
ผลิตออกไปเพื่อจะไปอยู่บริษัท
ครับ
นะครับแต่อีกประเภทหนึ่งคือมาฝึกกับเราเพื่อจะออกไปประกอบอาชีพอิสระ
ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ออกไปประชีพไปประกอบอาชีพอิสระเนี่ยเป็นกระแสที่มาแรงมากเช่นออกไปเป็น
อือฮึ
smart farmer นะฮะออกไปดูแลเรื่องการโซลาร์เซลล์
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
นะออกไปดูแลในเรื่องของการซ่อมโดรนนะครับหรือว่าไปสอบการควบคุมโดรนที่จะให้ในการดูแลควบคุมเกษตรแปลงใหญ่นะครับเพราะว่า
อืม อืม
เดินไปดูไม่ไหวต้องใช้โดรนในการควบคุมในการฉีดยาฉีดอ่าอะไรฮะปุ๋ยเนี่ยก็ใช้โดรนควบคุม
ครับ
นี่คือสิ่งที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานของเรานั้นพัฒนาแล้วก็สร้างหลักสูตรใหม่ๆขึ้นมาให้สอดคล้องกับตลาดครับ
อืม คือไม่ได้พูดถึงว่าจะต้องพาเข้าไปอยู่ใน firm หรือว่าเข้าไปอยู่ในบริษัทแต่คุณสามารถที่จะไปเป็น entrepreneur ตัวคนเองได้ไปเปิดบริษัทของของคุณเองได้หรือว่าไปเป็นอะไรอะรับ job โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปกินเงินเดือนก็ได้ที่ไอเดียเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเรื่องเอาอย่างตอนนี้นะครับท่านทราบดีแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะมาเดินไฟฟ้าในบ้านได้เนี่ย
อ๋อ อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าใครจะมาเดินไฟฟ้าในบ้านเราได้นะครับ
ครับ ต้องมีใบอนุญาตเหรอครับอาจารย์
ต้องมีใบอนุญาตครับที่รับการอบรมสอบผ่านของพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับถึงจะมาเดินไฟฟ้าในบ้านเราได้เพราะมันคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของของพี่น้องประชาชน
อ๋อ อืม ครับ
การซ่อมแอร์ก็เป็นข้อกำหนดนะครับคนที่จะมาซ่อมแอร์เราเนี่ยนะครับจะต้องผ่านการฝึกอบรมและสอบนะครับให้ได้มาตรฐานจาก กรมพัฒนาฝีมือแรงงานก่อนครับนะฮะก็เป็นกฎหมายที่ออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เกิดประโยชน์ทุกฝ่ายครับผู้ที่ใช้บริการก็ได้คนที่มาทำงานที่มีคุณภาพ
อืมอืม อืมฮึ
ตัวคนที่เป็นแรงงานเองนะฮะก็จะได้คุณภาพจากราคาของค่าจ้าง
ครับ
นะครับถ้าไปอยู่บริษัทค่าแรงก็สูงขึ้นถ้า
ครับ ครับ
บริษัทของตัวเองหรือทำเองก็ได้ค่าบริการที่สูงขึ้น
อ่าฮะ
ผมว่าเกิดประโยชน์ทุกฝ่ายครับ
ครับผมอาจจะตั้งคำถามผิดกับอาจารย์ไปเรื่องของตัวเลขของผู้ว่างงานนะครับอาจารย์แต่ว่าผมทีนี้คำถามผมอาจจะตอบไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ามันมีคนว่างงานตอนนี้จริงๆเนี่ยจะวิ่งกลับเข้าไปที่กระทรวงแรงงานหรือว่ากรมการจัดหางานเนี่ยมันมันควรจะไปในรูปแบบยังไงฮะอาจารย์หรือว่าควรจะมองในการทำงานในอนาคตยังไงบ้างฮะอาจารย์
คืออย่างนี้ฮะสำหรับผู้ที่ว่างงานนะครับสำหรับแรงงานในวันนี้นะครับถ้าท่านว่างงานเนี่ยท่านสามารถติดต่อไปที่
อ่าฮะ ครับ
กระทรวงแรงงานได้เลยครับที่กรมการจัดหางานไปแจ้งเลยครับว่าเราเนี่ยมีคุณวุฒิอะไรมีความสามารถอะไรนะครับต้องการทำงานแบบไหนอันนี้หมายถึงต้องการที่จะไปทำงานที่มีนายจ้าง
อืม ครับ อืม ครับอ่าอ่าอ่าฮะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะทำงานประกอบอาชีพอิสระของท่านท่านติดต่อไปที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานไปดูเลยครับว่าเขามีหลักสูตรอะไร
อืม อ๋อ ครับ
แล้วท่านอยากอบรมอะไรเข้าไปเลยครับไม่มีปัญหา
ครับ
หรือแม้กระทั่งชุมชนที่อยู่ในชุมชนนะครับรวมตัวกันได้สิบคนสิบห้าคนแล้วบอกว่าชุมชนนี้อยากจะฝึกอาชีพเรื่องนี้ด้วยเหตุผลนี้ก็ติดต่อมาที่กระทรวงแรงงานเราก็จะจัดการหลักสูตรให้ตามความต้องการของตลาดและผู้ที่ฝึกอบรมเลยครับ
อืมฮึ อืม อืม ครับ ครับอาจารย์ผมถามอีกนิดนึงพอผู้อาจารย์พูดถึงว่าคนหนึ่งอาจอ่าเข้ามาแล้วอยากจะไปเป็นผู้ประกอบการเองหรือว่าชุมชนอยากเป็นผู้ประกอบการเองเรื่องเงินทุนล่ะครับอาจารย์จะมีการสอดรับไปกับเรื่องเหล่านี้ด้วยไหมครับ
คือจริงๆเรามีเรื่องของเงินทุนเนี่ยมันมีตั้งแต่เงินเขาเรียกว่าอะไรฮะ เงินที่เขาเรียกว่า อาชีพรับงานไปทำที่บ้านเขาก็มีกองทุนกองทุนหนึ่งให้สำหรับกู้ยืมเงินไปซึ่งตอนนี้ก็ปลอดดอกเบี้ยด้วยนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
มีมีฮะก็จะมีแหล่งทุนให้หรือว่าทางกระทรวงแรงงานก็ประสานกับทางธนาคารนะครับที่จะประสานงานให้เพื่อเขาจะได้ไปมีทุนมาลงทุนในการทำธุรกิจของเขาครับ
ครับ อ่า ครับ อ๋อก็เป็นแพ็กเกจแพ็กเกจจนจนถึงการตั้งบริษัทให้เลย
จริงๆแล้วผมมองว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับตั้งแต่เอาง่ายๆเลยครับ
<laughs> อ่า อ่าฮะ
ไม่มีงานทำใช่ไหมอ่ะมาคุยที่ทักษะเป็นยังไงไม่มีทักษะใช่ไหมอ่ะไปฝึกอบรมให้
ครับ อืม ครับ ครับ
ได้ทักษะเสร็จแล้วไม่มีอาชีพใช่ไหมเอาหางานให้
อืม
ถ้าเกิดอยากทำงานอิสระไม่มีต้นทุนใช่ไหมเอาเดี๋ยวเราหาสถานที่ให้
อืม อืม
พอไปทำเสร็จแล้วอ่าถ้าเกิดทำงานอยู่ในบริษัทจะถูกรังแกไหมเรามีกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเข้าไปดูแลคุ้มครองท่านว่าถูกรังแกไหมนะครับเรามีประกันสังคมเข้าไปดูแลเรื่องของกองทุนประกันสังคมถ้าเกิดว่าเกษียณออกมาแล้วมีเงินสะสมให้ไหมเราดูแลตลอดเลยครับจริงๆแล้วนะครับ
อืม อืม ครับ ครับ อ่าก็พยายามใช้บริการกระทรวงแรงงานหน่อยก็แล้วกัน
ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับครับผมอาจารย์ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณที่ข้อมูลที่อาจารย์ก่อนครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันนิ่งๆจริงๆอาจจะขอแนวทางอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับ
นะฮะ ด้วยความยินดีเลยครับด้วยความยินดีเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะดรจักรพันธ์ชูเพชรนะครับ
ครับ